สวัสดีครับ คุณกำลังดูรายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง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 ผมก๊อปมาจากพี่ชินนะครับ แต่ว่าผมจะมารีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดไทออนเด็กนะครับชุด ดูไปดูนะครับ ดี ชุด วี จี ที ที ดี ศูนย์หนึ่ง ภาคหนึ่งชุดที่หนึ่ง คิดแอดคิด บรรลุไว้ชัดเจนครับ ในกล่อง บรรจุการ์ดห้าสิบใบ แกะปุ๊บเล่นได้เลย ทิกเกอร์ที่โกงทิกเกอร์ครบครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะแกะจากใต้ล่างนะครับ เพราะว่าจะทำจะได้ทำให้กล่องมันเสีย แกะไปแล้วครับนี่ครับ ผมเคยแกะมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วผมจะมารีวิว นี่หน้าตากล่องก็เป็นอย่างนี้ตอนแกะไอจิที่อ่านว่าจงลุกขึ้นมาเล่าอวตารของฉัน เราไปดูกันเลย ผมสโตนพลาสติก แล้วก็จะโชว์ให้ดูแล้ว